ทองตอนนี้นะฮะได้มีการจะทำขึ้นไปโซน all time high เนาะที่ สามสี่เก้าเก้า เนาะเป็นโซนเดียวกับ all time high นะครับซึ่งอีก สองร้อย จุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ารอบนี้ทำ all time high แน่นอนนะครับ จะไปถึงไหนผมไม่รู้นะเพราะว่า หลุดละ ถ้าหลุดนะครับมีโอกาสไปเรื่อยๆเนาะทีนี้ถ้าให้ดูว่าแนวต้านเป็นแนวไหนนะครับ เราอาจจะดูได้จากตรงนี้นะครับ แนวต้านล่าสุด อาจจะแค่ตรงนี้ที่ที่ดูได้นะครับ หลังจากนั้นจะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังไม่ย่อซะก่อนนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าชน all time high แล้วย่อลงมาค่อยว่ากันนะครับ การที่มันจะย่อต้องใช้ time frame ย่อยนะฮะ time frame ย่อยเปลี่ยนเทรนด์แบบนี้นะครับ ทะลุ low ตัวเองทำ high ที่ต่ำลงแล้วลงมาเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดู สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าลงมาก็มีแนว demand zone ตรงนี้เป็นแนวรับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะย่อได้นะ แต่กรณีนี้ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดขึ้นไป all time high ก็จะบินยาวๆนะครับ แล้วค่อยย่อทีหลังเนาะ จะให้ดูว่าประวัติการที่มัน break high แล้วทำ all time high ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีการย่อเล็กๆน้อยๆในระดับ day เห็นไหมอ่าเห็นไหมครับ ย่อเล็กๆน้อยๆแล้วขึ้นต่อ ย่อเล็กๆน้อยๆขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ซึ่งครั้งนี้บวกกับสถานการณ์โลกก็มีโอกาสที่จะไปเรื่อยๆ ไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้น buy ยังได้เปรียบนะครับ เน้น buy ยังได้เปรียบ เราก็รอจังหวะที่ย่อกราฟย่อ อย่างเมื่อวานอะขึ้นมาแต่เช้านะครับ สุดท้ายมันย่อ แล้วก็ไปต่อนะครับ เห็นไหมไปต่อ ไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอมันย่อรอมันย่อแบบนี้แหละนะครับ แล้วค่อยไปต่อ ค่อย buy ไปต่อนะครับ ตอนนี้จะชนแล้วนะครับ ก็รอจังหวะย่อใหม่ แล้วค่อยไปต่อนะครับ buy ต่อนะครับ เน้น buy ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เน้น buy เรื่อยๆเลยนะครับ ตอนมันย่อนะ โซนนี้แหละ ตอนนี้ที่เห็นคือโซนนี้นะครับ ประมาณ แปดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด อาจจะย่อไม่ถึงตรงนี้ก็ได้ อาจจะพุ่งไปแล้วค่อย